หนึ่งพ่ายให้กับศัตรูคนสำคัญก็เหมือนเสียจิตวิญญาณตัวเองไปสหาย
โลกที่กว้างใหญ่ใบนี้เต็มไปด้วยคนที่หัวใจแหลกสลาย
หนึ่งมันเป็นศัตรูเดียวที่ขวางทางเจ้าอยู่ฆ่ามันซะพ่อเจ้าจะได้ตายตาหลับ เจ้าเหลือเวลาไม่มากแล้ว จงปล่อยวางความวิตกและขุ่นเคือง บางที อาจจะมีประกายความหวังอยู่ก็เป็นได้
บรรพบุรุษพวกเราชิงยุทธภพมาได้ข้าจะไม่ยอมเสียมันไปเด็ดขาด
ประมุขศาสตร์เจ็ดดาวออกตามหาเจ้ามา8 ปีแถมฝึกหนักข้าต้องการประมือกับเจ้ามาตลอด
ได้เวลายืดเส้นยืดสายแล้ว ฆ่ามัน
หลังจากวันนี้จะไม่มีพรรคเชอีกต่อไปหากจะขึ้นครองในตำแหน่งประมุข
เจ้าอยากจะตายแบบไหน
ตายด้วยคมกระบี่ที่ข้าศรัทธา ดาบปราบเทวดา Sword Master 3D 15 ธันวาคมนี้